มีใครชอบกินคุกกี้บ้างคะทุกคน พี่ปางชอบกินคุกกี้มาก แต่วันนี้เนี่ยคุณยายดันเอาคุกกี้ของพี่ปางไปซ่อนนะดิ
ไอ้ฉันได้ยินนะแกจะมาเอาคุกกี้ไปไม่ได้หรอก
ยายนะยายมีหลายแบบด้วย <laughs> ยายหลายแบบสุดๆ แล้วเนี่ยเราทำยังไงอะเขาเราอยากกินคุกกี้ตลอดเลยอะงั้นวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันในแมปขโมยคุกกี้จากคุณยาย และไปเอาคุกกี้มากินกันเถอะค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเข้าไปในแมปกันเลย
ฉันได้ยินนะว่าแกจะมาขโมยคุกกี้ฉันน่ะ
ไม่ได้ยินหรอกยายอย่าบ้า วันนี้แหละฉันจะได้กินคุกกี้แบบเต็มคราบให้ได้เลย50 ก้อนเป็นของฉันแน่ๆ วิธีการง่ายๆนะคะ จากแม่แม่บอกว่าต้องเป็นเด็กดีกับคุณยายนะลูก อย่ากินคุกกี้มากเกินไป แล้วก็ถ้าเกิดจะกินก็อย่าให้ยายจับได้ โอเค ยายหลับอยู่ อย่างแรกก็คือต้องเปิดตู้ <gasps>
คุกกี้ งาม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 อร่อยจังเลยนะ โอ้แซ่บๆเลยนะคะนี่
ลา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 เปิดประตูปิดประตูเปิดประตูต้องปิดไหมหุยมีคุกกี้ซ่อนอยู่ตรงนี้เลยค่ะทุกคน กินเลย
ห้ามให้ยายจับได้เหรอ แล้วยายจะไปจับได้ยังไงล่ะ เพราะว่าฉันไม่ยอมเปิดโอกาสให้ยายจับได้หรอกนะ อร่อยมากเลยเนี่ย ไม่เคยกินอะไรที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย
คุกกี้ที่ยายซ่อนไว้มีทั้งรสช็อกโกแลตอ๋อ ยายฮึบ
โอ้ยฉันได้ยินเสียงไอ้ร้านตัวดีมันออกมากินคุกกี้ตามดึกเมื่อคืนนี้แต่ว่าฉันลืมตาไม่คืนเพราะว่าฉันง่วงและก็แก่เกินไป
คือเราต้องซ่อนจากคุณยายในเวลาตอนเช้านะทุกคน แล้วตอนกลางคืนเราถึงจะออกไปหาคุกกี้ได้แต่ที่จริงเราก็ไปได้นะเนี่ย เฮ้ย โอ้ยจะต้องการกินอะไรเพิ่มมันหิวหมดแล้วเนี่ยแป๊บนึงนะ เฮ้ยคุกกี้นี่ไง1 ชิ้นใช่ไหม2 ชิ้น โอ้โหมันปล่อยให้หิวนานไม่ได้ด้วยนะทุกคนเพราะมันปวดท้อง
โอ้ยมันปวดท้องไปหมดแล้วเนี่ย ถ้าปล่อยให้คุณยายตามจับแบบนี้มันก็ไม่ได้เรื่องอะเช่
โอ้ย ยายซ่อนคุกกี้ไว้อะไรเต็มตู้ไปหมดเลยอะ เปิดไปเลยแล้วกันนะ
ห้องนี้ไม่มีคุกกี้ไม่มีคุกกี้ ไอ้เจอแล้ว
งามงามงามอร่อยมาก เฮ้ยคุกกี้ไปไหนหมดเนี่ย
ข้างนอกก็เปล่า
เฮ้ยบนโต๊ะ แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ถ้าเรายังอยู่ข้างนอกยายอาจจะจับเราไม่ได้ก็ได้นะฮึบ ซ่อนตัว เฮ้ยยายจะออกมาแล้ว ยายกลับบ้านไปแล้วยายกลับบ้านแล้ว ว้าว ไม่เคยคิดว่านอกบ้านจะมีคุกกี้เยอะขนาดนี้
เฮ้ยเน่เน่เน่ฉันเห็นอะไรแวบๆอยู่ในสวน
ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันไม่ยายยายอย่ามาบ้า ตอนนี้ยายตื่นอยู่ต้องรีบไปทุกคนเข้าบ้านมา ข้างบนนี้มีไหมนะไม่มีเลยแฮะเฮ้ยโอ้ยเกือบไปแล้ว
เอ๊ะฉันได้ยินเสียงฝีเท้าแวบๆ โอ้เวลามันมืดพอดีฉันง่วงง่วง ส่วนฉันก็หิวหิวนะยาย
คุกกี้ด้านล่างก็เหมือนจะ ใกล้จะหมดแล้วไหมทุกคนอุ้ยยังไม่ได้เก็บห้องนั่งเล่นเลยนี่นาห้องนั่งเล่นเนี่ยก็มีคุกกี้เยอะเหมือนกันนะโอ้ ไม่เคยกินคุกกี้เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะอ๋อว้าว19 อัน20อีกแค่30 อันเองฉันกินเยอะได้ขนาดนั้นเลยใช่ไหมแม่คงไม่ว่าอะไรฉันหรอก นี่ในตู้ปุ๊บ หลับอยู่หลับอยู่อย่าไปบอกใครนะว่าเราแอบกินน่ะเฮ้ยเน่ นี่เพิ่งขายไปแค่3 คืนน่ะฉันก็กินได้เยอะ ว้ายว้ายยายมาแล้วเมื่อกี้
เอ๊ะเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงนะ
ทำไงดีทำไงดีทำไงดี หลบก่อนหลบก่อน เดี๋ยวนะตอนนี้ยายอยู่ข้างบนใช่ไหมทุกคน เราจะต้องอยู่ตรงนี้อุ๊ยอุ๊ยแล้วยายไปไหนหรอข้างบนข้างบนข้างบน เฮ้ยเหมือนจะลงมา ฮึบ
แวะ แน่แน่ ยายเห็นนะ
แล้วยายจะตบตูดทำไมล่ะหูยายเห็นนะ แก้ตัวแก้ตัวแก้ตัวเมื่อเช้ายายเห็นเราที่ในตู้ไงเพราะเราซ่อนไม่เนียนแต่รอบนี้มันไม่เหมือนเดิมเพราะเราจะไปหยิบในห้องของคุณยาย ถ้าเราหยิบห้องไหนของคุณยายเนี่ยเขาน่าจะโห โอ้โหยายมีคุกกี้บนเตียงด้วยหรอ แล้วห้องเก็บของอะโอ้โหเยอะเลยอะ แซ่บๆรับปากเลย หุ้ย17 วิ16ฮึบ ซ่อนตรงนี้ตรงนี้แหละ ไหนไหมไหนไม่มีเฮ้ยยายวัยรุ่นมากอ่ะอย่าเล่นกัวการ์เด้นด้วยทุกคน เฮ้ยตื่นแล้ว เห็นไม่เห็นไม่เห็นไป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  เข้าห้องนี้ก่อนเข้าห้องนี้ก่อน แอบกินตรงนี้ เฮ้ยยายไม่เห็นเว้ย เฮ้ย งาบ งาบ โอ้โหลาปากลาปาก โอ้ เฮ้ยไปสิไปสิไปสิเฮ้ย ยายเกือบเห็นนะเมื่อกี้สงสัยแวบๆอะแบบว่า กลิ่นของหลานมันแรงอะอะไรแบบนี้อีกแค่ไม่กี่อันก็จะผ่านด่านแล้วทุกคนมันคือแล้ว มาเมีย คุกกี้ในห้องน้ำ คุกกี้ในห้องน้ำด้านบน เหมือนว่าเรายังเก็บไม่ครบนะเฮ้ยเปิดข้างนอกได้ด้วยเหรอ ดูซิข้างนอกมีปะ ในกล่องอะ กล่องไม่มี เฮ้ยเจอในกระถางต้นไม้กระถางต้นไม้ยายยังซ่อนอะคิดดูแล้วกันขี้งกแค่ไหน อย่างงกกระหลาดเลยยาย หนูก็เป็นแค่เด็กคนนึง เงียบ เนียนไหม เนียนอยู่ คิดว่ายายไม่น่าจับได้นะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในตู้เรียบร้อยแล้วและเหลืออีกแค่11อันเราก็จะผ่านแล้วยายก็จะ จับเราไม่ได้อยู่ดี เอ้ยเอ้ยเอ้ยหวาดเสียวหวาดเสียวหวาดเสียว โอ้ยในเตาผิง1อันโอเคเล็งละเล็งละอุ้ย2อัน เฮ้ยมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว เมื่อกี้เราเห็นตรงเตาผิงเนี่ย2อันเลยนะทุกคนแต่ว่าเฮ้ยในนี้ก็มี เล็งมากเมมมากเมมสุดๆขโมยของนี่มันยากเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน กินเลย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 อีกแค่8อันเองอะใครจะไปหาเจอ เฮ้ยเจอแล้ว ฉันไงล่ะ ใครจะไปหาเจอก็ฉันไงล่ะยากซะที่ไหนล่ะ ก็แค่คุกกี้โอ้ยกองขยะก็ยังมีเหรอ ข้างนอก ว้ายยายมาแล้ว ฮึบซ่อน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 นี่เราไม่หลับไม่นอนเป็นเวลา6คืนเพื่อตามหาคุกกี้มากินนะทุกคนและเหลือแค่4อันเราก็จะผ่านแล้ว เฮ้ย ออกหลังบ้านได้ด้วยเหรอ แอบวนแอบวนแอบวน มืดแล้ว พอดีพอดีพอดี พี่ว่ารอบเนี้ยน่าจะอยู่ในห้องนอนเราไม่ก็อยู่ในห้องนอนคุณยายละ เพราะมันหมดที่ละ ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดและมีคุกกี้เยอะที่สุด เฮ้ย หลังประตูนี่1อัน เฮ้ยไม่มีแล้วเหรอ รีบไปเลยทุกคนอีกแค่3วิ เฮ้ยอีกแค่3อัน <gasps> เจอแล้ว อีก2อัน อีก2อันอีก2อันอยู่ไหน เฮ้ยไม่เจอได้ไง ว้าแย่แล้วเราไปเจอเลยอีก2ชิ้นไอ้ โอ้โห สงสัยไม่เจอ และเราก็ได้ทั้งสิ้นแค่48ชิ้นนะคะทุกคนโอ้เสียดายอะเราไม่ได้เจออีกชิ้นหนึ่งแต่ไม่เป็นไรนะทุกคนมันมีบ้านอีกหลังนึงนะทุกคนแต่ต้องเก็บให้ได้คุกกี้250อันก่อนนะถึงจะไปได้โอ้ my god ต้องไปเล่นอีกหลายรอบเลยเอาเป็นว่าใครที่เคยเล่นเกมนี้นะคะหรือว่าเล่นผ่านแล้วหรือไปบ้านอีกหลังแล้วเนี่ยชอบหลังไหนมากกว่ากันนะคอมเมนต์ระหว่างพี่ปังใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยใครที่ชอบเกมนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของ soomnyvivii และที่สำคัญนะคะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พี่ปังคงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย